กราบสวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะพี่ๆนะ กับพระเครื่องพระบ้านนะคะ อี พี นี้นะ เป็น อี พี ที่ยี่สิบสองแล้วค่ะพี่ๆ อี พี ที่ยี่สิบสองแล้วนะ โอนส่งฟรีปลายทางส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะพี่ๆ อ่าวันนี้มีโปรโมชั่นค่ะ สี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆ อ่าห่างหายไปนานกับโปรโมชั่นนี้นะพี่ๆนะ ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะ ช่องทางการติดต่อพระเครื่องพระบ้านค่ะ เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ค่ะ หรือพี่ๆจะแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ก็ได้นะพี่ๆนะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมครั้งแรกหนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนิดนึงนะพี่ๆนะ จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยจ้ะ วันนี้นะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมค่ะพี่ๆวันนี้นะ วันนี้มีโปรโมชั่นนะจ๊ะ สำหรับรายการแรกค่ะพี่ๆ เป็นพระขงพระผง ของขวัญปากน้ำนะ รายการที่หนึ่งค่ะ เป็นพระปากน้ำเลี่ยมพี่ สำหรับรายการแรกนะ ไปที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สองเป็นพระเนื้อดินพี่ๆ หนูไม่มั่นใจว่าเรียกพระอะไรนะ สำหรับรายการที่สองนะคะ เดี๋ยวนะ รายการนี้นะคะ รายการที่สองค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่ๆนะ สำหรับรายการที่สามค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ๆ รายการที่สี่เป็นพระซุ้มกอค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหน้านะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าค่ะพี่ๆ รายการที่ห้าเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกเป็นพระ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะ รายการที่หกเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระ อ่าเขาเรียกอะไรพระเจ้ามา รายการที่เจ็ดเป็นเจ้ามานะ เป็นพระเจ้ามานะพี่ๆนะ องค์น้อยๆแบบนี้นะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ ชอบองค์ไหนแคปหน้าจอแจ้งรายการกับ อี พี ให้หนูได้เลยนะพี่ๆนะ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ หรือจะแจ้งรายการกับ อี พี ทางไลน์ก็ได้นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปด เป็นพระเนื้อดินค่ะพี่ๆ รายการที่แปดเป็นพระเนื้อดินจ้ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระปิดตาพี่ๆ เดี๋ยวนะ องค์เล็ก องค์นี้นะคะ รายการที่เก้านะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเป็นพระปากน้ำค่ะพี่ๆ รายการที่สิบนะ เป็นพระปากน้ำจ้ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระกิ่งค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะพี่ๆนะ สำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ข้างหลังเขียนว่ารอห้าปวเรศนะ รายการ ที่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองค่ะพี่ๆ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ รายการที่สิบสองเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบไข่ปลาหลวงพ่อเงินนะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสาม เป็น หลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อโม รายการที่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโมค่ะพี่ๆ รายการที่สิบสามนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโมค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆ รายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่สิบสี่นะพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบห้า เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สิบห้าเป็นพระปิดตาพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบหกนะเป็นหนุมานไม้แกะ รายการนะเป็นหนุมานคนคงคดพี่ หนุมานคงคดไม้แกะนะรายการที่สิบหกค่ะ เขาเรียกหนุมานคงคดเนาะพี่เนาะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดพี่ๆเป็นพระสุโขทัยค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นพระสุโขทัยพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบแปด เป็นพระปิดตาพิมพ์เสียนแหลมค่ะ รายการที่สิบแปดนะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตาพิมพ์เสียนแหลมค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้าพี่ๆ เป็นพระสุโขทัยพระยืนนะรายการที่สิบเก้านะ เป็นพระยืนสุโขทัยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ้ยรายการที่ยี่สิบ เป็นพระคงลำพูนค่ะรายการที่ยี่สิบเป็นพระคงลำพูนค่ะพี่ๆเป็นพระคงลำพูนนะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะ องค์นี้นะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆ เป็นพระสมเด็จนะองค์นี้นะรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามพี่ๆ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะเป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระ อ่าเป็นพระชัยวัฒน์ค่ะรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระ ชัยวัฒน์ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้าพี่ๆเป็นพระชัยวัฒน์อีกองค์หนึ่งนะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นพระชัยวัฒน์เหมือนกันค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่นะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่ค่ะ สำหรับรายการนี้นะรายการที่ยี่สิบหกนะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ องค์นี้ก็เป็นพระไม่ทราบที่นะพี่นะเนื้อเก่าๆนะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ๆเป็นพระสุโขทัยไม่ทราบที่สำหรับรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เป็นพระสุโขทัยไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆรายการนี้นะรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เป็นพระปิดตาถักเชือกค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะเป็นพระ ปิดตาถักเชือกค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบค่ะพี่ๆเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่รายการที่สามสิบเอ็ดนะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองค่ะ เป็นพระซุ้มกอค่ะรายการที่สามสิบสองนะ เป็นพระซุ้มกอค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสามอ่ะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสี่ก็เป็นพระปิดตาเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับรายการที่สามสิบสี่นะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตาเช่นเดียวกันค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบห้าค่ะพี่ๆ เป็นพระเนื้อดินค่ะ รายการที่สามสิบห้าเป็นพระเนื้อดินค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ รายการที่สามสิบหกค่ะ เป็นพระซุ้มกอค่ะ รายการที่สามสิบหกนะ เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ๆ ไม่ใช่เป็นรอยชำรุดนะพี่ๆนะ องค์นี้นะ รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะพี่ๆ สามสิบเจ็ดนะ เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะพี่ๆ เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบแปดค่ะพี่ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่นะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่นะพี่จ๋า เดี๋ยวสักครู่นะ รายการต่อไปค่ะพี่ รายการที่สามสิบเก้าค่ะ เป็นเสือหลวงพ่อวงค่ะ รายการที่สามสิบเก้า เป็นเสือหลวงพ่อวงค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบค่ะ เป็นพระกิ่งค่ะพี่ รายการที่สี่สิบเป็นพระกิ่งค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่พี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบสองค่ะ เป็นหลวงปู่เผือกค่ะ รายการที่สี่สิบสองนะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่เผือกนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบสามพี่ๆ เป็นหลวงปู่เผือกเช่นเดียวกันค่ะ รายการที่สี่สิบสามนะ เป็นหลวงปู่เผือกเช่นเดียวกันค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบสี่พี่ๆ เป็นพระปิดตา รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบห้า เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ หนูไม่มั่นใจพี่ๆรายหนูแจ้งเป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ แต่เป็นเนื้อดินนะ คล้ายๆชินราชเสมา รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบหก เป็นพระปิดตาค่ะพี่ เป็นพระปิดตาองค์สีขาวนะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นพระนางพญาค่ะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะ เป็นพระนางพญาค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบแปด ค่ะ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะค่ะ รายการที่ สี่สิบแปด ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะพี่ เป็นพระคงลำพูนรายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ เป็นพระคงลำพูนค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบ ค่ะ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินรายการที่ ห้าสิบ ค่ะพี่ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินค่ะ รายการที่ ห้าสิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ เป็นหลวงปู่สุขนะ วัดโพไซทองนะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบสอง เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ รายการที่ ห้าสิบสอง นะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบสาม ค่ะ เป็นซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะเช่นเดียวกันนะพี่ๆนะ แต่เป็นองค์เล็กนะ รายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ เป็นพระปิดตาพี่ รายการที่ ห้าสิบสี่ นะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบห้า พี่พี่ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ ห้าสิบห้า ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่พี่ องค์นี้รายการที่ ห้าสิบห้า ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบหก ค่ะพี่พี่ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่ รายการที่ ห้าสิบหก ค่ะ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่นะพี่พี่นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ เป็นเม็ดขนุนค่ะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดเป็นเม็ดขนุนค่ะพี่ องค์ออกสีน้ำตาลอ่อนนะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบแปดค่ะ เป็นพระเม็ดขนุนเหมือนกันนะพี่นะ เป็นพระลีลาเหมือนกัน รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ รายการนี้ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ เป็นพระซุ้มกอค่ะ รายการที่ห้าสิบเก้าเป็นพระซุ้มกอค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบเป็นพระผงสุพรรณค่ะ รายการที่หกสิบนะพี่ๆนะ เป็นพระผงสุพรรณค่ะ หกสิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบเอ็ดค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญนะ เขาเรียกเหรียญอะไรหนูไม่มั่นใจ รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ รายการนี้นะ รายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบสองพี่ๆ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบสามเป็นพระกิ่งค่ะพี่ รายการที่หกสิบสามเป็นพระกิ่งค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่หกสิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบห้าเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะ รายการที่หกสิบห้านะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะ ไม่ชัดขอรูปเพิ่มเติมให้พี่ๆนะ อันนี้หกสิบห้านะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนค่ะ รายการที่หกสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบเจ็ดเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่หกสิบเจ็ดเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบแปดเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะ รายการที่หกสิบแปดพี่ๆเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบเก้าเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะ รายการที่หกสิบเก้าเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ๆวันนี้หนูแจ้งโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆนะ องค์ละสามร้อยบาทค่ะ สาม สี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะสำหรับ อี พี นี้ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่เจ็ดสิบค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณวัดบ้านแหลมค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ เป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบสองค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะ รายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงค่ะ รุ่นหนึ่งเทวดาเดินดิน รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบสามค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ รายการที่เจ็ดสิบสามเป็นพระปิดตาค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบสี่นะ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่ค่ะ รายการที่เจ็ดสิบสี่ค่ะ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่ค่ะพี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบห้า เป็นพระเนื้อดินเช่นกันพี่ๆหนูไม่ทราบที่นะ รายการที่เจ็ดสิบห้านะ ชอบองค์ไหนแจ้งรายการกับ อี พี ให้หนูได้เลยนะพี่ๆนะ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ ให้เวลาหนูเช็คของหน่อยนะว่าบางองค์อาจจะมีพี่ พี่ที่ ใจดีปิดไปแล้วนะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบหกเป็นพระนางพญาค่ะ รายการที่เจ็ดสิบหกเป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆเป็นองค์สีขาว รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะพี่เป็นพระไม่ทราบที่นะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบแปดค่ะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะ รายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบเก้าเป็นหนุมานพี่พี่ เป็นหนุมานนะ รายการที่เจ็ดสิบเก้านะ เป็นหนุมานไม่ทราบที่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดสิบพี่พี่ เป็นเต่านะ เป็นเต่านะพี่นะ รายการที่แปดสิบนะ เขาเรียกของหลวงพ่ออะไรหนูไม่มั่นใจนะ เป็นเต่านะ รายการที่แปดสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่รายการแปดสิบเอ็ดนะ ชุดนี้องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะพี่ๆนะ รายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ เป็นปลาหลวงพ่อจงค่ะเลี่ยมแบบนี้เลยนะ เจ็ดร้อยบาทนะพี่ๆนะ สำหรับรายการที่แปดสิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดสิบสอง เป็นพระพิฆเนศไม้แกะค่ะ รายการที่แปดสิบสองนะ เป็นพระพิฆเนศไม้แกะค่ะ แปดสิบสอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดสิบสามนะ เป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่แปดสิบสามมาเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ ข้างล่างเขียนว่าสามสามนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดสิบสี่ค่ะ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวสักครู่ เขาเรียกอะไรอ่ะ หนูไม่มั่นใจอ่ะ พามเหรอพี่ๆ เขาเรียกอะไรอ่ะ หนูไม่มั่นใจนะ เป็นเรียกว่าแจ้งเป็นรายการที่แปดสิบสี่นะคะ พ่อหมอชีวโกเหรอ ใช่ไหมพี่ พี่ ใครรู้แจ้งหนูได้นะ สำหรับรายการนี้นะ รายการที่แปดสิบสี่นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดสิบห้า เป็นหลวงปู่ทิมเช่นเดียวกันค่ะ รายการที่แปดสิบห้า เป็นหลวงปู่ทิมเช่นเดียวกันพี่พี่ อ่ะ ชุดนี้นะ ชุดนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่พี่นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดสิบหกใช่ไหม สอง สี่ หก รายการที่แปดสิบหก เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่แปดสิบหกนะ เป็นพระปิดตาพี่ รายการสุดท้ายค่ะ รายการที่แปดสิบเจ็ด เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ รายการที่แปดสิบเจ็ดนะพี่ๆนะ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ อี พี นี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะพี่ๆนะ มีประมาณนี้นะ ฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งรอบค่ะพี่ๆ พระเครื่องพระบ้านค่ะ เบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมครั้งแรกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนิดนึงนะพี่ๆนะ จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะคะ สำหรับคืนนี้นะพี่ๆนะ ขอให้วันนี้หลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้ตื่นมาได้เงินได้ทองนะพี่ๆนะ มีอ่ะเขาเรียกอะไรนะ <laughs> บอกไม่ถูก โอเค ประมาณนี้แล้วกันพี่ๆคะ เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะ กราบสวัสดีค่ะ